วันนี้วันหยุดพี่ช่างเบ็นคุณพ่อใจดีพาลูกสาวมาเที่ยวคาเฟ่แมวกับหมาน่ารักที่ย่านบางใหญ่นนทบุรี Milemily คาเฟ่ มีน้องหมามายืนรอต้อนรับที่หน้าประตูแล้ว น่ารักเกินต้าน สั่งกาแฟสั่งเบเกอรี่ แล้วก็เดินเข้ามานั่งที่โต๊ะตามใจชอบ นี่รูปภาพหมาและแมวที่ร้าน ขอบอกว่าแมวและหมาที่นี่อ้อนทุกตัว ที่ร้านมีแผนกเสื้อผ้าและของที่ระลึก มีน้องหมายืนประจำทุกจุด เดินผ่านโซนเสื้อผ้าไปเรื่อยๆ ก็จะมีโซนคาเฟ่แมว น้องขี้อ้อนเต็มไปหมด ล่าสุดมีลูกแมวเกิดใหม่สี่ตัว ตัวจิ๋วน่าฟัดมาก ที่ร้านยังจัดให้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย นี่ทีม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian พี่ช่างเบ็นกับไอ้ด่าง นี่ทีม Monster Incorporated ทีม Mickey Mouse Toy Story มุมกิจกรรมเวิร์กช็อป มีโซนเวิร์กช็อปให้ทำงานฝีมือ สนุกเพลินทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ชั้นสองมีช็อปต่อขนตาและทำเล็บ แล้วก็มีห้องสตูดิโอด้วยนะ Milemily คาเฟ่ บางใหญ่ คาเฟ่ที่รวมสัตว์น่ารัก กิจกรรมเพลินและมุมถ่ายรูปสุด cute ไว้ในที่เดียว